สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องณิชา Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำเรื่อง เด็กขี้เกียจนะคะทุกคนอาจจะซ้ำกับ EP ที่แล้วนะทุกคนแต่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า EP นี้จะสนุกขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยหอกฟี่ หอกฟี่ หอกฟี่ เช้าแล้วปลุกลูกไปโรงเรียนดีกว่า ลูก ลูก ไปโรงเรียนกัน วันนี้เปิดเทอมป.3 ของหนูแล้วนะลูก หนูโตแล้วนะ อย่าขี้เกียจสิ ตื่นสิลูก ตื่น โอ้ยแม่อย่าเพิ่งมาปลุกหนูได้ไหมอะหนูง่วงอะขอนอนต่อได้ไหม วันนี้หยุดแค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอกครูไม่ว่าหรอกเปิดเทอมวันแรกอะ ไม่ได้ลูกไปเรียนเดี๋ยวนี้ โอ้ยแม่ แม่อย่ามาปลุกหนูตอนนี้ได้ไหมหนูขี้เกียจไปเรียน ถ้าหนูไม่ลุก แม่จะงดค่าขนมหนู โอ้ยโอ้ยแม่บ่นอยู่นั่นแหละหนูไปก็ได้ แม่ออกไปได้แล้ว ไปไปไปรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่ลองไปรอข้างล่าง อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งตัวไปโรงเรียนดีกว่า ลูกเสร็จหรือยังลูก โอ้ยเสร็จตั้งนานแล้วแม่เดี๋ยวหนูลงไป ลูกแม่อยู่ข้างนอก โอ้ยแม่ มาแล้วแม่ แล้วไหนกระเป๋าวะลูก อุ๊ยแม่หนูลืมกระเป๋ารอแป๊บนะแม่ กระเป๋ารอไว้ไหนนะ อ๋อนี่ไง เสร็จแล้วแม่หนูเสร็จแล้วไปกัน อือฮึแม่ขับรถลงมารอข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวหนูไปนะแม่ มาเร็ว มาแล้วแม่ มาขึ้นรถแล้วใช่ไหมขึ้นแล้วแม่ โอเค แต่หนูขี้เกียจไปโรงเรียนอ่ะแม่ เอาเถอะนะไปโรงเรียนวันเดียวเอง วันเดียวจริงเหรอแม่ ไม่ใช่ สัปดาห์หนึ่งอ่ะถึงแล้วลงได้แล้ว อือหือหนูไปเรียนแล้วนะแม่ อย่าลืมกลับมารับหนูด้วยล่ะ รู้แล้วเดี๋ยวแม่มารับ ไปโรงเรียนได้แล้ว ค่ะแม่ กลับบ้านดีกว่า ลูกก็เข้าเรียนแล้ว โอ้ย ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆเลย ใครมาคนแรกเนี่ย อ้าว ฟ้าใสเธอมาจะเร็วจัง ฉันก็มาแบบนี้ปกติของฉันนะ ไม่แปลกนี่ แล้วทำไมวันนี้เธอมาสายจังล่ะ อ๋อ พอดีฉันตื่นสายฉันขี้เกียจมาโรงเรียนอะ ฮะ โรงเรียนเรากิจกรรมเยอะขนาดนี้ เธอยังขี้เกียจอีกเหรอ พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกแล้วนะ เธอขี้เกียจ ครั้งเลยเหรอ ก็มันน่าเบื่อนี่เธอ เธอไม่ขี้เกียจบ้างเหรอ จะขี้เกียจทำไม เรียนก็สนุก ครูก็ใจดี ไม่มีครูดุเลยสักนิด โอ้โห เธอ ขนาดที่บ้านเราอะยังไม่ทำงานเลยอะเพราะงานอะมันน่าเบื่อมากเลยอะเธอทำไหมอะฉันก็รู้นะว่าเธอไม่ทำหรอก ฉันทำสิ ทำไมฉันจะไม่ทำ งานบ้านแค่เนี่ยทำไมฉันจะไม่ทำล่ะ ฮะ งานบ้านเธอทำด้วยเหรอ เธอนั่นแหละที่ฉันนั่นแหละที่ต้องถามเธอ ทำไมเธอไม่ทำกัน ทำไมเธอไม่ทำงานบ้านบ้าง แล้วการบ้านที่ครูสั่งไปอ่ะ เธอเอามาส่งหรือยัง ครูบอกให้ฉันเป็นคนเก็บอ่ะ เอามาสิ โอ้ยเธอ อันนี้ยังอยู่ในกระเป๋าฉันอยู่เลย ไหน อ๋อ เนี่ยเหรอ เอ้า นี่เรายังทำไม่เสร็จนี่ ก็ฉันน่ะยังทำไม่เสร็จ ฉันขี้เกียจทำอ่ะ นี่ แล้วเธอ เคยทำอะไรบ้างไหมอ่ะ แล้วเธอทำอะไรวันๆอ่ะ ก็ปกติฉันก็เล่นเกมกับนอนแค่เนี้ย กินข้าว แค่เนี้ยเธอ ฉันทำแค่เนี้ย ฮะ เธอทำแค่นี้เองเหรอ เธอไม่คิดจะออกไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้บ้างเหรอ ปกติอ่ะ ฉันอะไปออกกำลังกายกับแม่บ่อยมากเลยนะ จริงเหรอ จริงสิ นี่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะ เธอมานั่งข้างๆฉันนี่มา ตอนเนี้ย มิ้งยังไม่มา งั้นเดี๋ยวรอมิ้ง งั้นมิ้งยังไม่มา เดี๋ยวถ้าเกิดมิ้งมา เธอค่อยกลับไปนั่งที่เดิมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปตอน อดีต ขอกฟี่ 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 ฟ้าใสลูกลงมากินข้าวเร็ว ฟ้าใส อ๋อค่ะแม่ เดี๋ยวหนูรีบลงไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ข้าวน่าทานจังเลยค่ะแม่หนูจะทานข้าวให้หมดเลยค่ะ ดีแล้วจ้ะลูก ยำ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 กินหมดแล้วค่ะแม่ หูยกินไวมากเลยเนี่ยก็ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วนะเดี๋ยวแม่จะพาออกไป ข้างนอกนะไปออกกำลังกายค่ะแม่ อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วรีบขึ้นไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายดีกว่าจะได้ไปออกกำลังกายกับแม่ ดีใจจังเลยจะได้ออกไปออกกำลังกายด้วย แต่งเสร็จแล้วไปอาบน้ำในตู้เย็นดีกว่าเตรียมของให้พร้อมไปออกกำลังกาย ในตู้เย็นมีน้ำเปล่าไหมนะ ไม่มีน้ำเปล่าเลยอ่ะงั้นเอาน้ำไอ้นี่ก็ได้ ฟ้าใสลูก ค่ะแม่ งั้นแม่ขอไม่ไปแล้วได้ไหมอ่ะพอดีแม่รู้สึกปวดท้องยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อได้ค่ะแม่ หนูไปวิ่งคนเดียวได้ไหมลูก ได้ค่ะแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะค่ะ ออกไปออกกำลังกายดีกว่ายังมืดๆอยู่เลยอ่ะ วิ่งตั้งแต่ไหนถึงไหนดีนะ วิ่งไปทางนู้นละกัน น่าจะวิ่งไกลอยู่แหละ โอ้ยวิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหานั่งพักก่อนละกัน แต่ไม่รู้จะพักที่ไหนดีอ่ะ งั้นวิ่งไปเรื่อยๆละกัน เดินก่อนก็ได้ โอ้ยเสียงผับเขาเปิดเสียงดังจังเลย น่าจะวิ่งอ้อมไปถึงนู่นเลยแหละมั้ง แล้ววิ่งต่ออุ้ย นั่งพักตรงนี้ได้ไหมไม่มีที่พัก งั้นมายืนพิงเล่นตรงนี้ก่อนละกัน กินน้ำเสร็จละไปต่อดีกว่า เดี๋ยวแม่รอนานแม่จะหิวข้าว ต้องรีบไปทำกับข้าวให้แม่กินอีก เพราะว่า ต้องไปกวาดบ้าน อีกทำอาหารให้แม่อีกเพราะตอนนี้แม่ปวดท้องแม่ทำอะไรไม่ไหวเลยอ่ะ ต้องรีบกลับไปทำให้แม่แล้ว วิ่ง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 โอ๊ยชน เปิดประตูดีกว่า อ้าวแม่ไม่อยู่เนี่ยแม่ไปไหนอะ แม่แม่แม่อุ๊ยแม่นอนอยู่ไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนชุดทำกับข้าวให้แม่กินดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปหาแม่ดีกว่าออกไป ทำกับข้าวดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทำกับข้าวเสร็จแล้วเตรียมไว้ให้แม่ตรงนี้ แม่คะแม่ แม่แม่ แม่จ๋าหนูทำกับข้าวให้แม่เสร็จแล้วค่ะแม่ตื่นขึ้นไปกินข้าวเลย ขอบใจนะลูก ค่ะแม่ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวหนูไปทำงานบ้านก่อนนะ อ๋อจ้าจ้า หนูไม่เหนื่อยใช่ไหมไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปมัดผมใหม่แป๊บนึง จ้าลูก ลงมามัดผมดีกว่า ทำผมเสร็จแล้ว เดี๋ยว ขึ้นไปปลุกแม่ก่อน แม่หนูทำผมเสร็จแล้วแม่เมื่อไหร่แม่จะลงไป อ๋อเดี๋ยวแม่ลงไปจ้า ค่ะแม่ เป็นไงคะทุกคนสำหรับเรื่องเด็กขี้เกียจเป็นไงขี้เกียจกันไหมทุกคนแต่ว่ายังไม่จบ แค่ EP นี้นะทุกคนยังมี EP ต่อไปนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคุณแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะทุกคน แล้ว เราก็จะ ไปกดถูกใจคอมเมนต์นั้นนะทุกคน แล้วเราก็จะทำคลิปใหม่เรื่อยๆเลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคน บายบายนะทุกคน